สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Animal Presents ปริศนาการหายไปอย่างลึกลับทั้งกับมนุษย์และวัตถุสิ่งของเกิดขึ้นมากมายในโลกใบนี้ ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ด้วยทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าพูดถึงการหายไปอย่างลึกลับที่มีการสูญเสียมากที่สุด คงหนีไม่พ้นการหายไปของเครื่องบิน ที่บรรทุกผู้โดยสารมาเต็มลำ และในวันนี้ผมและ Animal Presents จะพาทุกท่านไปพบกับ 5 ปริศนาการหายไปของเครื่องบินที่ว่ากันว่าลึกลับที่สุดในโลก มันจะมีเครื่องบินอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ลำดับที่ 5 สายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ไฟล์ที่ 370 การสูญหายของเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์ไฟล์ที่ 370 ที่บรรทุกผู้โดยสาร 227 คน และลูกเรืออีก 12 คน หลังบินออกจากสนามบินในกรุงกัวลาลัมเปอร์ได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง มีการสันนิษฐานว่า MH370 อาจตกลงในทะเลจีนใต้ หลังจากความพยายามในการค้นหาซากเครื่องบินที่กินพื้นที่กว่า 120,000 ตารางกิโลเมตร ดูเหมือนว่านี่คือการสูญหายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการอุตสาหกรรมการบินในปัจจุบัน ในเดือนธันวาคม ค.ศ. 2016 รัฐบาลออสเตรเลียออกมายืนยันว่าเขาให้งบประมาณ 180 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการค้นหาเครื่องบิน MH370 แต่ว่าล้มเหลว เป็นเวลากว่า 2 ปีแล้วที่เครื่อง MH370 ได้สูญหายไป นับตั้งแต่วันที่พวกเขาปรากฏบนจอเรดาร์ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 8 มีนาคม ค.ศ. 2014 ที่มีเส้นทางมุ่งตรงจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ไปยังกรุงปักกิ่ง ลำดับที่ 4 สายการบินอันมาร์คแองโกลา 727 เครื่องบินจากสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ 727 หายสาบสูญไปอย่างลึกลับ ที่สนามบินครอโตเดเฟเวอร์ไลโล ประเทศแองโกลา เพื่อทำการซ่อมแซมและเปลี่ยนแปลงระบบเชื้อเพลิง ก่อนพระอาทิตย์ตกดินในวันที่ 25 พฤษภาคมปีเดียวกัน เบนชาวพาดิลล่าและช่างเครื่องชาวแองโกลาลักลอบนำเครื่องบินขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาต จากการสืบสวนพบว่าทั้งคู่นำเครื่องมุ่งตรงไปยังมหาสมุทรแอตแลนติก แต่ไม่มีใครทราบจุดหมายปลายทางที่แน่ชัด และไม่มีใครเห็นเครื่องบินลำนี้และนักบินทั้งสองคนอีกเลย ลำดับที่ 3 สายการบินไทเกอร์ไลน์ไฟล์ที่ 19 นี่คือเครื่องบินโดยสารของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่มีรายงานการสูญหายในปีค.ศ. 1962 โดยเครื่องบินลำนี้มุ่งหน้าจากเกาะกวมไปยังฐานทัพอากาศในฟิลิปปินส์ แต่ว่าพวกเขาหายสาบสูญระหว่างบินเหนือน่านน้ำทะเลแปซิฟิก มีการรายงานจากพลเรือนในจุดที่เชื่อว่าเครื่องบินได้สูญหายไป ว่าพบเห็นการระเบิดเหนือท้องฟ้า อย่างไรก็ตามกองทัพสหรัฐอเมริกาได้ทุ่มกำลังพลจำนวนมากเพื่อสืบหาเศษซากของเครื่องบินและผู้รอดชีวิต แต่ว่าล้มเหลว ลำดับที่ 2 Northwest Orient Airlines ไฟล์ที่ 2501 ในค่ำคืนของวันที่ 23 มิถุนายน ค.ศ. 1950 เครื่องบินลำนี้ได้สูญหายจากหน้าจอเรดาร์เหนือเรดาร์ในระดับความสูงที่ 3,500 ฟุต โดยครั้งสุดท้ายที่นักบินประจำเครื่องรายงานมายังสถานีภาคพื้นดิน มีใจความว่า พวกเขาพบกับปัญหาบางประการและขอเครื่องลดเพดานบิน มีรายงานจากกรมอุตุวิทยาว่าในพื้นที่ดังกล่าวได้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพายุไฟฟ้า ที่เชื่อกันว่าอาจเป็นสาเหตุทำให้เครื่องตกในทะเลสาบมิชิแกน อย่างไรก็ตามหน่วยกู้ภัยได้พยายามสืบค้นซากเครื่องบินอย่างเต็มที่ แต่กลับไม่พบแม้แต่ร่องรอย ในปีค.ศ. 2008 มีรายงานการพบเห็นสุสานลึกลับที่ตั้งอยู่ในทะเลสาบมิชิแกน จนทำให้เชื่อว่าที่นี่คือสุสานฝังศพของผู้โดยสารที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ลำดับที่ 1 เครื่องบิน US Navy ไฟล์ที่ 19 ฝูงบินที่ 19 คือเครื่องบินรบทิ้งระเบิดของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่หายสาบสูญในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเมื่อปีค.ศ. 1945 ระหว่างภารกิจซ้อมรบใกล้กับหมู่เกาะบาฮามาส มีรายงานว่าในค่ำคืนก่อนเกิดเหตุ สภาพอากาศในบริเวณแห่งนี้มีความแปรปรวน จนทำให้การติดต่อสื่อสารเป็นไปอย่างยากลำบาก โดยคำพูดสุดท้ายของหัวหน้าฝูงบินที่ติดต่อมายังสถานีวิทยุพื้นดิน ระบุว่าเกิดสิ่งผิดปกติเหนือท้องฟ้าก่อนขาดการติดต่อไป กองทัพเรือได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสืบหาร่องรอยและผู้รอดชีวิต ท่ามกลางข่าวลือว่ามีผู้พบเห็นการระเบิดเหนือท้องฟ้าในจุดที่เกิดเหตุ จวบจนปัจจุบันก็ยังไม่มีใครพบว่าฝูงบินที่ 19 หายสาบสูญไปได้อย่างไร